ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเหวนรกแล้ว ในอุทยานเขาใหญ่ ตอนนี้แม่นุชพี่นานาน้องนโมพร้อมแล้ว ดูหน้าก่อน ก่อนที่เราจะได้ นี่บอก สบายเขาบอกสบาย อยากดูสภาพตอนขากลับมาจังเลย อันนี้คือ before นะครับ ต่อไป เดินชิลมากนโมก็วิ่งพี่นานาก็วิ่ง อย่าให้พ่อได้อุ้มนะสองคนไม่ไหวนะ มารอบก่อนนี่โอ้โหกระเตงยังกระผักเลย ระยะทางอยู่ที่ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ อ่า พูดผิดเขาบอกว่าประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งกิโล นะครับ ระยะทางน้ำตกเหวนรกที่เราจะเดินเข้าไป เขาบอกว่า สวยมากแต่เราไปลุ้นว่าจะมีน้ำหรือเปล่า ช่วงนี้อากาศก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศานะครับ ที่เขาใหญ่ก็ไม่ได้ร้อน ไปลุยกัน อึบอึบอึบ ดูคนอึบอึบ ฮะ ไม่ต้องไปแข่งกันลูก ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบพาน้องรีบวิ่งมาก เดี๋ยวตอนนี้ กำลังมีแรงกันมาก มีแรงกันยังวิ่งกันได้ชิวๆอยู่ เดี๋ยวตอนลงไปที่น้ำตกนั่นแหละ เอ๊ะ เมื่อกี้เสียงอะไรร้อง ฮะ ใช่ไหมนุช เออ นานา พี่นานา เหมือนพ่อได้ยินเสียงสัตว์ร้อง แต่ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนมันร้อง ไป เดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยยัง นั่นไง นั่นไง ไม่อุ้มนะครับ บอกมีแรงเหลือๆ พอพอ เดี๋ยวตกสะพาน นานาไม่ต้องพาน้องวิ่ง เดี๋ยวตกสะพาน เดี๋ยวตกสะพาน สะพานนี้ลึกลูก มาถึงสะพานแล้ว ตอนนี้เรามาได้สัก ครึ่งทาง เพราะเป็นสะพานข้าม ตัวร่องน้ำของหุบเขานะครับ อันนี้ ไป ค่อยๆเดินไปนะ เดี๋ยวน่าจะพอมีน้ำอยู่นะเนี่ย กลัวไหม สูงไหมลูก นี่ อันนี้เป็นร่องน้ำหมูมีนกด้วยนู่น เห็นไหม ร่องน้ำมา จากน้ำตกนะครับ อันนี้ร่องน้ำ อ่ะเดี๋ยวพ่อถ่ายให้มา โอ้ย มาได้ครึ่งทางเองเหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยมากไหม
ดูพี่นานานะพี่นานา ไปต่อ หนึ่งสองสามโอเค ไปต่อเลยตอนนี้ยังมีแรงครับ ตอนนี้ยังสภาพ ยังเต็มร้อยอยู่ ตอนขึ้นตอน ลงก็ขึ้นมานี่แหละเดี๋ยวคอยดูอุ้ยนโมสะดุดเลยเรา นี่เรามาถึงจุดไฮไลท์ของน้ำตกเหวนรกแล้ว เป็นทางที่ ชันมากๆเลยนะนโมเนาะ ต้องระวังระวังหน่อยเดี๋ยวลื่น เดี๋ยวลื่น พี่นาเป็นไงบ้างลูกตอนนี้ โอ้สบายไหม เป็นยังไงบ้าง
ไหว
เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ไหวไหว
ดูพี่นาโหพี่นาเก่งอะระวังระวังนะลูก ดูพี่นาจะไปรอดไหมนะโม เก่งมากเลย พี่นายังมีแรงเหลือๆเอ๊ที่สุดพี่นาก็มาถึงแล้วกับน้องนโม เห็นน้ำตกไหมลูก เย่เด้มาถึงแล้ว แต่น้ำมันน้อยไปหน่อยนึง นานานะถ้าน้ำมันเยอะจะแบบจะพุ่งเลยนะลูก น้ำถ้าน้ำเยอะมันจะพุ่งพุ่งเลย
มานะโม
น้ำตกเหวนรก
อะไรบอกบอกอะไรพ่อเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ ถึงกับขาสั่นเลยเหรอ โอ้เด็กสองคนนี้เก่งว่ะ ดูนะโมดิ ยังขึ้นไหวยังขึ้นไหว เดี๋ยวข้อพ่อจะคอยประคองอยู่ข้างหลังนะลูกนะ โอเคไหม ไปลุยเราจะกลับแล้ว เอา มาดูแค่นี้แหละ อันนี้รอบสองของพวกเรานะ ชู้นะโมยกนิ้ว แม่ไหวไหมครับ <laughs> before after เป็นไง after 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 ยังยังไม่ถึงครึ่งทางขากลับเลยนะ เป็นไงบ้าง พรุ่งนี้ทำงานพรุ่งนี้ทำงานได้ไหม <laughs> สู้พี่นานาดูพี่นานาแบบเก่งมาก เห็นไหมพี่นานาทั้งวิ่งขึ้นขึ้นเองด้วย เก่งมากเลย ถามความรู้สึกก่อน ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เป็นไงบ้างพี่นานา สุดยอดไหมพี่นานา มีมีความรู้สึกยังไงบ้างลูก ขาสั่นไปหมดไหม สบายไหม สบายมากดูสภาพแม่ พี่นายัง จะไปกินมาม่ากันนะครับ เติมพลังงาน คนละกล่อง โอ๊ยโอ๊ย ทำได้อีกแล้วน้องโมพูดแล้ว